จะส่งผลดีต่อเรื่องของธุรกิจค่ะที่มาลงแอปกับเรายังไงบ้าง
ครับคือในเรื่องของผู้ประกอบการนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโรงแรมนะครับทุกๆอย่างเลยครับทุกธุรกิจ เรามองเห็นว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการมากเลย เพราะว่าเราก็มีแอปอยู่หลายๆตัวตามที่พวกเรารู้กันในจังหวัดสงขลาแต่เราใช้งบประมาณของรัฐพอหมดงบมันก็ไม่ต่อเนื่องวันนี้เราดีใจมากที่เห็นแอปนี้มาแล้วผมก็โดดเข้าเต็มตัวเลยเข้าไปช่วยประสานอะไรต่างๆนะก็หวังว่าแอปตัวนี้อยากให้มันเกิดจริงๆจังๆไม่เหมือนที่ ความคิดอย่างเดียวเป็นความฝันให้มันเป็นจริงนะครับคือให้มันเป็นจริงขึ้นมาเมื่อไหร่ผมคิดว่ามันจะได้ประโยชน์ กับผู้ประกอบการในมุมมองผมนะผู้ประกอบการนะได้ประโยชน์กับพวกผมส่วนเรื่องท่องเที่ยวเขาก็ได้สะดวกขึ้นเขาไม่ต้องกังวลว่าวันนี้ บางคนบอกว่ามากินร้านอาหารอยู่10 ปีแล้ว ยังกินอยู่ร้านเดิม โชเฟอร์คนเดิมไม่รู้จะไปไหนไปไม่ถูกพอมาเจอหน้าเดิมคนเดิมก็สบายใจมั่นใจแต่ต่อไปนี้ผมเชื่อว่าลูกค้าจะมุ่งตรงมายังร้านที่สำคัญนะคืออีกข้อหนึ่งที่ผมติดใจมากที่สุด แปลภาษาได้10 ภาษา เป็นอย่างน้อย นะอันนี้เขาบอกนะอันนี้เขาบอกผมก็ไม่รู้ภาษาแต่หมายความว่าถ้าเราคนมาเลเซียโทรมาร้านผมสมมุติว่าโทรร้านหลอยโต๊ะเดียวอ๋อหน่อยนะร้านหลอยโต๊ะเดียวปุ๊บสั่งอาหารสั่งมาภาษาจีนแต่มันจะขึ้นมาเป็นภาษาไทยอันนี้แหละครับที่สุดยอดมากนะครับก็มีความหวังว่าแอปนี้จะสร้างประโยชน์ให้กับนักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการทุกสาขาอาชีพในจังหวัดสงขลาและประเทศไทย อีกข้อหนึ่งครับ ไม่ใช่ใช้เฉพาะชาวต่างชาติ คนไทยก็ใช้ได้ แล้วเราไปมาเลเซียก็ใช้ได้ด้วยไม่ใช่ว่าใช้ประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนผู้ประกอบการนะครับทุกสาขาอาชีพ ติดตามแล้วก็ศึกษาเรียนรู้สมัครแอปนี้เพื่อเป็นประโยชน์ของท่านแล้วไปติดตามในแอปในเพจนะครับ Trip Traveler นะครับก็จะมีโปรโมชั่นอะไรต่างๆมากมายนะครับฝากไว้นะครับของดีๆมาบ้านเราเราต้องช่วยกันสนับสนุนครับ